สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทางกองทุน Oanda Prop Trader หน่อยละกันนะครับ เพราะว่าทางกองทุนเขาเนาะเพื่อนๆได้มีการอัปเดตโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับระบบหลังบ้านด้วยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลดีๆนะครับ ให้กับ Trader กองทุนอย่างเราเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารนะครับ เรื่องแรกนะครับเพื่อนๆก็เขาได้อัปเดตโปรโมชั่นนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่จำกัดเนาะเพื่อนๆจำกัดวันนะครับในการซื้อพอร์ตสอบนะครับ ก็เริ่มจากตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็จะโปรโมชั่นนี้นะ จะมีถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็ถือว่า ก็ยังทันเนาะเพื่อนๆผมก็มาอัปเดตช้าหน่อย อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับ การสอบเหมือนเดิมแต่เป้าหมายที่ต่ำลง การสอบแบบ สอง เฟสด้วยอ่า Challenge Classic นะครับ หรือเป็นคัสรูปแบบ Classic Challenge เนาะเพื่อนๆ ก็เข้าใจกันเนาะก็คือการสอบแบบ สอง เฟส ใน Challenge อ่าระดับ ห้าเค นะครับ หรือ ห้าพัน ดอลลาร์ Account Size ห้าพัน ดอลลาร์ และ Account Size หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ เท่านั้นเนาะเพื่อนๆ จะมีแค่ สอง Account Size เท่านั้นนะครับ ที่จะ เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ได้นะครับ ก็คือ ลดจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดง่ายๆว่าสอบทั้ง สอง เฟสเนี่ยก็คือเฟสแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ และเฟสสองก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสอบแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะได้รับพอร์ตจริง ได้เซ็นสัญญากับทางกองทุน Oanda Prop Trader ทันทีนะครับปกติเขาจะ Discount Code เนาะเพื่อนๆ ก็คือ ลดค่าสอบนะครับ ลดอะไรต่างๆเนาะ Oanda Prop Trader เนี่ยมาเหนือเลยนะครับ ก็คือมาลด Profit Target นะครับ หรือลดเป้าหมายจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจจริงๆนะครับ เนี่ยผมอธิบายแค่นี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะ อัปเดตอีกหน่อยละกันนะครับ ก็คือถ้าใครยังไม่รู้จักกองทุน Oanda Prop Trader นะครับ ก็ตอนนี้เขามีอยู่ สอง รูปแบบโปรแกรมนะครับ ในการสอบก็คือเป็น Boost Challenge นะครับ แล้วก็เป็น Classic Challenge นะครับ มีอยู่ สอง รูปแบบ สอง รูปแบบเนี่ยก็เป็นการสอบแบบ สอง เฟสทั้ง สอง แบบนะครับ แต่ Boost เนี่ยจะมี Profit Target หรือเป้าของเฟสหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และเฟสสองจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Classic เนาะเพื่อนๆ การสอบแบบ Classic เนี่ยที่เป็นโปรโมชั่นที่เขามานำเสนอนั่นแหละ การสอบแบบคลาสสิกนะครับเพื่อนๆย้ำนะครับก็คือการเป็นสอบแบบคลาสสิกหรือเป็น Classic Challenge นะครับ และก็แค่พอร์ต ห้าพัน และพอร์ต หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นค่าสมัครก็อยู่ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ และก็ หกสิบ ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆก็ถ้าสมมติว่าเราจะสอบพอร์ต หนึ่งหมื่น นะครับ เราจ่ายเงิน หกสิบ ดอลลาร์ไปนะครับ เราก็จะได้รับพอร์ตเฟสหนึ่งมาสอบนะครับ เราทำกำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะเพื่อนๆนึกภาพออกเนาะเราทำกำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเราก็จะผ่านเฟสหนึ่งและเฟสสองก็สอบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกเหมือนกันนะครับและก็กฎกติกาเบื้องต้นการสอบแบบคลาสสิกเนี่ยดาวๆนะครับเพื่อนๆจะเลื่อนตาม balance เนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่าสำหรับการสอบแบบคลาสสิกนี่หรือ Classic Challenge นะครับจะเป็น Trailing Drawdown นะครับหรือเป็นการ ดาวดาวเนี่ยจะเลื่อนตาม balance ที่เราทำกำไรได้เนาะเพื่อนๆผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆนะครับเนาะเพื่อนๆอีกหนึ่งการอัปเดตนะครับเพื่อนๆก็คือจากหลายๆคนที่เทรดทองคำนะครับที่สอบกับทางกองทุน Oanda Prop Trader เนี่ยก็ต้องบ่นไปตามๆกันนะครับก็คือเรื่อง spread นะครับรูปแบบเดิมเขาเนี่ยใช้รูปแบบเป็น no commission นะครับรูปแบบ account type เนี่ยเป็น no commission ก็คือไม่มีค่า commission ในการเปิดเทรดนะครับแต่มี spread gap ที่ถากนะครับก็คือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ จุดทองคำเนาะเพื่อนๆวันนี้นะครับ Oanda Prop Trader เนี่ยผมก็รอวันนี้มานานแล้วนะครับผมรอมานานแล้วเนาะเขาก็เพิ่งอัปเดตไปวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับหรือวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับทางกองทุน Oanda Prop Trader ก็เปลี่ยนเป็น Call Pricing บวก Commission นะครับก็คือ Spread เนี่ยทองคำเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สิบ จุดเท่านั้นนะครับเนาะจะเริ่มต้นที่ สิบ จุดเท่านั้นนะครับแล้วก็ Forex เนี่ยจะเริ่มต้นมีที่ก็คือศูนย์เลยนะครับก็คือ ศูนย์ จุดหรือ ศูนย์ pip ไปเลยนะครับก็จะมีการแค่การเก็บคอมมิชชั่นนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกอ่าอ่าเป็นคู่ major พวก อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อะไรอย่างนี้นะครับ spread ก็อาจจะอยู่ที่ศูนย์เลยก็ได้เนาะเพื่อนๆแต่ก็จะมีค่าคอมมิชชั่นนะครับที่ผ่านมาก็คือหนึ่งหลอตนะครับก็จะเก็บค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่เจ็ดดอลลาร์ทั้งคู่คู่เงินนะครับ Forex แล้วก็ทั้งทองคำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ข่าวนะครับที่ผมอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆรับทราบกันเนาะว่าทางกองทุน Oanda Prop Trader เนี่ย ก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับมีการปรับเปลี่ยนมีการอัปเดตทำให้กองทุนมันน่าสอบขึ้น ทำให้กฎกติกามันเป็นมาตรฐานหรือเป็นสากลมันเหมือนกับทางกองทุนอื่นๆมากขึ้นนะครับแต่กองทุนนี้นะครับสิ่งที่ไม่เหมือนกับทางกองทุนอื่นก็คืออ่ากองทุน Oanda Prop Trader เนี่ยถ้าหากเราได้รับพอร์ตจริงแล้วเนาะเพื่อนๆแล้วก็เทรดทำกำไรได้เนาะ Profit Share นะครับจะแบ่งมาเนี่ยจะถอนเป็นเงินสดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นกองทุนที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดเรื่องคริปโตหรือตัวกลางอย่างเช่นพวกไลท์นะครับเพื่อนๆใช้ตัวกลางไลท์ไม่ถูกใช้ไม่เป็นนะครับสมัครไม่ได้นะครับหรือ รับเป็น ยู เอส ดี ที Stablecoin ไม่เป็นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่น่าสนใจ เพราะว่าสามารถถอนเป็นเงินสดเข้าตรงกับธนาคารเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็จะต้องทำการ เค วาย ซี หรือว่าต้องทำการเปิดพอร์ตกับทาง Oanda ก่อนนะครับ แล้วก็จึงจะสามารถถอนเหมือน Exness ถอนเหมือน เอ็กซ์ เอ็ม ถอนเหมือน ไอ ซี Market อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถถอนเหมือนพอร์ตส่วนตัวเราได้เลยเนาะ เพื่อนๆก็ถือว่าเป็นข่าวมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆที่ติดตามกันได้รับทราบกันนะครับเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ